พิทักษ์ชาติ ศาสน์ กษัตริย์ เป็นที่รักของประชาชน ประวัติความเป็นมา ร้อยตำรวจเอก ทัตธน แก้วปิน ตำแหน่งผู้บังคับหมู่ รองสารวัตรสายงานจราจร สถานีตำรวจภูธรพระวอ ร้อยตำรวจเอก ทัตธน แก้วปิน เข้ารับการอบรมหลักสูตร หนึ่ง ปี นักเรียนพลตำรวจ ประจำศูนย์ฝึก โรงเรียนพลตำรวจภูธรภาค หก อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ รุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด กองร้อยที่ ห้า เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้รับการบรรจุแต่งตั้งครั้งแรก เป็นข้าราชการตำรวจ ตำแหน่งลูกแถว ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปฏิบัติหน้าที่สถานีตำรวจภูธรเมืองอุทัยธานี เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บังคับหมู่ งานส่งกำลังบำรุง ตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานี ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บังคับหมู่ หน่วยปฏิบัติการพิเศษ นปภ ตำรวจภูธรจังหวัดตาก ในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บังคับหมู่ งานป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรพระวอ ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บังคับหมู่ สายงานจราจร สถานีตำรวจภูธรพระวอ ได้รับการแต่งตั้งยศเลื่อนไหลจากชั้นประทวน เป็นชั้นสัญญาบัตรสายงานจราจร กดต.รุ่นที่ เจ็ด จากศูนย์ฝึกตำรวจภูธรภาค สาม จังหวัดนครราชสีมา ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปฏิบัติหน้าที่สถานีตำรวจภูธรพระวอ จนถึงปัจจุบัน ความภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่ สามสิบสาม ปีผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้เข้ารับการอบรมหลักสูตรต่างๆของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้แก่ หลักสูตรการจราจร หลักสูตรชุมชนสัมพันธ์ หลักสูตรงานส่งกำลังบำรุง หลักสูตรงานอำนวยการ หลักสูตรวิทยากรกระบวนการ จากวันวานที่ภาคเพียรสู่วัยเกษียณที่ภาคภูมิ ในการปฏิบัติหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์รับใช้ประชาชน สังคมและประเทศชาติ สร้างผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ เป็นองค์กรที่ประชาชนเชื่อมั่น พิทักษ์ชาติ ศาสน์ กษัตริย์ เป็นที่รักของประชาชนอย่างแท้จริง
สุขเถิดปวงประชาเราอาสามาคุ้มภัยนอนหลับให้สบายเราทุ่มใจมาดูแลตำรวจภูธรภาคหกขอป้องปกด้วยรักแท้ดุจญาติมิตรพ่อแม่เราดูแลด้วยหัวใจ ปราบปรามและป้องกันทุกทุกวันสู้อดทนพี่น้องประชาชนทุกแห่งหนต้องปลอดภัยเหล่าร้ายทรชนพวกเด่นคนต้องหมดไปตำรวจภาคหกยุคใหม่มั่นคงในเกียรติศักดิ์ศรี บำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาเพื่อชาติศาสนาองค์ราชาชีพยอมพลีด้วยเกียรติตำรวจไทยด้วยวินัยด้วยหน้าที่เราเลือดสีกากีเลือดสีนี้เพื่อพ้องชน สุขเถิดทุกทุกคนทุกแห่งหนทุกเส้นทางภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางตอนบน ทั้งเก้าจังหวัดต้องเด่นชัดทุกแห่งหนภูธรภาคหกทุกคนให้ประชาชนได้พึ่งพา
เส้นทางชีวิตของลูกผู้ชายคนหนึ่ง กว่าจะมาถึงตรงนี้มันไม่ง่ายนะ กับชีวิตที่ต้องฝ่าฟันโดยไม่มีวันหยุดพักแม้แต่ความรักก็ยังไม่มีเวลา จนวันนี้ที่ฉันได้มีได้เป็นอยู่ อยากบอกให้รู้ว่าฝันที่ฉันตั้งใจมา คืออยากจะเห็นความสุขของปวงประชาจึงได้อาสามายืนเคียงข้างเธอ เพราะฉันนั้นคือตำรวจ ที่มีหัวใจจะเก็บเอาไว้เพื่อประชาชนและฉันก็เป็นตำรวจไม่เคยยอมแพ้ภัยจะเกิดเหตุร้ายที่ไหนก็พร้อมยอมอุทิศตนขอเพียงแก่ประชาชนของไทย อยู่ปลอดภัยและเป็นสุข อาจมีบางครั้งที่ใครบางคนไม่เข้าใจ แอบเก็บเอาไว้และคิดออกไปว่าไม่ดี อยากให้เธอหันมามองว่ายังมีฉันอยู่ตรงนี้ที่ยืนข้างประชาชี จากวันนี้จนวันตาย เพราะฉันนั้นคือตำรวจ ที่มีหัวใจจะเก็บเอาไว้เพื่อประชาชนและฉันก็เป็นตำรวจ ไม่เคยยอมแพ้ภัยจะเกิดเหตุร้ายที่ไหนก็พร้อมยอมอุทิศตนขอเพียงแก่ประชาชนของไทย อยู่ปลอดภัยและเป็นสุข